ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันที่เคยสวัสดีเนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ แต่ว่ายังไม่มีภาษาไทยแล้วก็คิดว่าน่าจะยังไม่เข้าไทยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเนาะเป็นเกมถังซาน Open World นั่นเองนะซึ่งปัจจุบันตอนนี้เราอยู่กับ ไอ ดี ของคุณเดียโบนะครับเนาะเข้าสู่วันที่ สาม แล้วเพราะว่าเกมเปิดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ใช่ไหมครับ สาม วันแล้วปัจจุบันเติมเงินไปทั้งหมดน่าจะประมาณ สี่แสน บาทนั้นนะครับนะนั่งนั่งคุยกันอยู่แล้วก็ตอนนี้นะครับเหมือนตัวเกมเนี่ยจะมีการ spoil มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเห็นนั่งคุยกับคุณเดียโบนะครับว่าปัจจุบันร้านค้าของเขาเนี่ยนะครับมันจะมี spoil ใบกาชาพิเศษมาแล้วอันนี้ใบกาชาตู้ธรรมดาอ่าเห็นไหมอันนี้เหมือนจะเป็นใบกาชาพิเศษไม่แน่ใจว่าเป็นใบกาชาของตู้ limited เป็น rate เป็นแบบ rate up ไหมหรือว่าจะเป็นกระดูกวิญญาณหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าค่ายถังซาน สาม ดี เนี่ยเป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับตัวเกมนี้เลยโมดงโมเดลทุกอย่างเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูแลผู้เล่นเนี่ยดีเหมือนกันล่าสุดทีมงานทักมาคุยกับคุณเดโบเป็นภาษาไทยแล้วนะในเกมเลยนะประมาณนั้นนู่นนี่นั่น คืออย่างที่บอกแหละผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ผมก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยกาชาของถังซาน สาม ดี เนี่ยตู้ rate up มันใช้กาชาธรรมดานะ เออตัวของผมเองเนี่ย ไอ ดี ผมเนี่ยเปิดกาชาไปทั้งหมดประมาณ สี่สิบ ครั้งผมดองใบกาชาไว้ประมาณ เก้าสิบ ใบแล้วผมจะเก็บเรื่อยๆรอตัวละครที่ผมอยากเล่น ค่าพลังผมเนี่ยเมื่อเทียบกับยูทูบเบอร์คนอื่นเนาะถ้าเป็น ไอ ดี หลักผมนะพลังผมประมาณ สามหมื่นห้าพัน คนอื่นไปประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ห้าหมื่น กว่าแล้วแต่ผมไม่ได้เปิดกาชาไงเพราะว่าผมอ่ะ คิดว่าถ้ามันมาแบบเป็น เกมค่ายเดียวกันน่ะตู้ rate up ก็น่าจะต้องใช้ใบกาชาธรรมดาแต่อย่างที่บอกเราก็ไม่แน่ใจไงเพราะว่ามันมีใบกาชาพิเศษมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเออใบกาชาพิเศษมันจะใช้ซื้ออะไรแต่ว่าคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แล้วก็ในพวกเพจนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเหมือนมี spoil ตัวละครจากภาคสองของหัววีห้าเนี่ยมาแล้วไงเออก็เลยไม่แน่ใจว่า น่าจะมีการยัดเข้ามาด้วยหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกค่ายเดียวกันกับถังซาน สาม ดี อ่ะปัจจุบันโอ้โหทั้งภาคสองทั้งถังซานสองเทพนู่นนี่นั่นก็มีโอกาสที่จะได้เจอเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าน่าจะอีกนานเลยเพราะว่าเกมนั้นก็เปิดมาประมาณสามปีแล้วใช่ไหมปัจจุบันตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ย ถ้าเรามานั่งดูดีๆเนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยเขาจะมีวงแหวนใช่ไหมเลเวลสิบปลดล็อกหนึ่งวงแหวนยี่สิบ สองวงแหวนสามสิบเนี่ยสี่ สามวงแหวนถูกปะแล้วก็สี่สิบเนี่ยสี่วงแหวนแต่ถ้าเรามาดูเนี่ยผมอึ้งตรงที่เฮ้ยเชี่ยมันมีแบบเลเวลร้อยสิบวงแหวนเลยเหรอก็เลยกำลังคิดว่าอู้ปัจจุบันมันปลดล็อกได้ขนาดนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมไปเห็น spoil มาแล้วสูงสุดปัจจุบันเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น patch เลเวลสี่สิบเก้าก็คือสี่วงแหวนเพราะว่าค่ายของถังซาน สาม ดี เนี่ยเขาชอบทำแบบ patch เลเวลแปดวงแหวนก็จะตันที่ประมาณเลเวลแปดสิบเก้าใช่ไหมปัจจุบันถังซาน สาม ดี ผมไม่แน่ใจว่า อัพเป็นระดับ เก้า วงแหวนได้หรือยัง แต่ล่าสุดที่ผมเห็นก็คือเลเวล แปดสิบเก้า ตัน แปด วงแหวนเนาะ ปัจจุบันเนี่ยนะครับสังเกตว่าแต่ละระบบมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยปลดล็อกตอนเลเวลไหนบ้างอ่าอย่างเช่นปลดล็อกเรื่อยๆ อันเนี้ยสังเกตไหมเลเวล สามสิบ เขาก็จะบอกว่าปลดล็อกวงแหวนที่ สาม คุณต้องผ่าน quest อ่าเนื้อเรื่องระดับ สาม ก่อน อย่างเช่นผมเลเวล สามสิบ แล้วนะตัวละครหลักผม สามสิบ ตัวละครอ่าวงแหวนผมเนี่ยไอตัววิญญาณยุทธผมเนี่ยสามสิบ แล้ว แต่ยังทำ quest เนื้อเรื่องไม่ไปบทที่ สาม ก็ไม่สามารถปลดล็อก สาม วงแหวนได้ มันต้องบังคับให้เราผ่านเนื้อเรื่องบทที่ สาม ไปตีตัวของวงแหวนสายสองอ่าประมาณนี้ถึงจะปลดล็อกได้ใช่ไหมผมก็เลยมานั่งดูว่าเฮ้ยในอนาคตมันจะมีปลดล็อกอะไรบ้างนะก็จะมีตรงนี้ที่เป็นระบบ rune เว้ยระบบ rune เลยเหมือนโอเมลจิไอ้เหี้ยผมว่าหลักๆแต่ละวิญญาณยุทธเนี่ยมันจะมีความต่างที่ตรงนี้ด้วย เพราะว่า rune เนี่ยอาจจะแบบเพิ่มอัตราโจมตี combo นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป เป็นโอกาสมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะ เออนะครับต้องบอกก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้อ่ะปลดล็อกไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นกิลหรือเปล่า ตัวนี้สี่วงแหวนอ่ารอบก่อนสามอันนี้สี่ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตาสัญลักษณ์ที่แบบของสำนักวิญญาณยุทธให้แบบพวกแบบตัวแบบละครแต่ละระดับอะเออประมาณนั้นเป็นตาเพิ่มระดับแบบราชทินานามพรหมยุทธ์นวลนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแล้วก็ระบบสุดท้ายคือระบบจักรราศีเออก็ถ้าให้เทียบก็เป็น Passive Skill Tree ในเกมอื่น แล้วก็นอกนั้นเนี่ยยังไม่ปลดล็อกครับ แสดงว่าปัจจุบันตันแค่นี้เลย สี่ วงแหวน สี่ วงแหวนพร้อมกับระบบ rune ใช่ไหมอ่าน่าจะปลดล็อกระบบต่อไป แล้วก็ระบบจักรราศีที่จะทำให้เราเก่งขึ้น ไอ้ระบบตัวตา อันเนี้ยผมไม่แน่ใจ ผมคิดว่ามันเป็นแค่แจกของฟรีอะคิดว่านะ หลักๆ ระบบทั้งหมดจะประมาณนี้เลย ผมก็เลยคิดว่าเกมเนี้ยน่าจะตันที่ patch สี่สิบเก้า ถ้าตามอ้างอิงจากพวกถังซาน สาม ดี มันก็จะชอบวงเลขเก้าไว้เสมออะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยปลดล็อก สาม วงแหวนแล้ว ซึ่งผมตอนแรกนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอตัวสายแมงป่องเนี่ยมันต้องเอามาสลับกันหรือเปล่า แต่สุดท้ายไม่ใช่ครับ วงแหวนเนี่ยมันสามารถใส่ได้วงแหวนที่หนึ่ง วงแหวนที่สองเนี่ยจำกัดว่าต้องเป็นวงแหวนเสือเท่านั้นเลย เสือเท่านั้นเลยครับ ต้องเป็นวงแหวนเสือเท่านั้น ประมาณนี้ แล้ววงแหวนที่สามเนี่ยใส่ได้เฉพาะแมงป่องเท่านั้น เพราะฉะนั้นวงแหวนนี้มันจะทำให้เราได้ passive ตัวนี้ครับ ก็คือทุกครั้งที่เราโจมตีเนี่ย มันจะปล่อยดาบวิ่งฟันวิ่งฟันวิ่งฟัน เออกลายเป็นว่า skill คือมันล็อกเลยแล้วก็ดีเหมือนกัน แสดงว่า skill วงแหวนที่สี่เนี่ยก็จะเป็น passive passive เลย เพราะฉะนั้นเออว่ะมัน fix ไว้ก็ดีอย่างหนึ่งคือแบบไม่จำเป็นต้องสลับอะไรยุ่งยากมากมาย อ่ะประมาณนั้นอ่ะอย่างเช่นตอนแรกเมื่อวานของเราเล่นเนี่ย ตัวของ เอ่อกระบี่เนี่ยมันโจมตีแบบยังธรรมดาอยู่ใช่ไหมแต่พอปลดล็อกวงแหวนที่สามแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูแล้วกันเดี๋ยวไปหวดบอสเลเวลสามสิบสี่ ไม่รู้ชนะไหมลองดูดิ อ๋ออันนี้มันเป็นบอส world น่าจะหมดแล้วนะ อ๋อเหลือหนึ่งตัวเหรอ ว้าว แสดงว่าถ้าผมจำไม่ผิดคุณเดียโบน่าจะไม่ผ่านตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมลอง ลงให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวลองลงให้ดูตัวนี้ค่อนข้างยากครับ ประมาณนี้ ผม auto skill ไปเลยนะเพราะว่าไม่รู้คุณเดโบเซตยังไง อ่ะนี่ครับเห็นไหมพอสับ skill สองเนี่ยสังเกตทุกครั้งที่เราโจมตีเนี่ยมันจะมีดาบลอยไปฟันด้วย
掌握全部的力量。
เห็นไหม เห็นปะดาบมันจะลอยหมุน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 ฟันมันเป็น passive จาก skill E อ่ะเอาง่ายๆทุกครั้งที่เราโจมตีมันจะปล่อยดาบแบบปานดาบไปฟันชุบชับชุบชับชุบชับประมาณเนี้ย เออ
胜负已定。
โหอันนี้ก็ตึงเกินพี่ ทุบปับบัฟ เพิ่มเกตเปลี่ยนดาบไหมอ่านี่ครับสังเกตฟันธรรมดาปุ๊บปับเห็นไหมดาบมันลอยฟันเห็นไหมเห็นไหมดาบมันลอยไปตีเลยเห็นไหมเห็นปะทุกครั้งที่เราโจมตีคือดาบฟันดาบหมุนรอบตัวเราไอ้เหี้ยมันมันโกงสุดแล้วอ่ะกระบี่อ่ะเพื่อน
盘弱之人，
ฟันเนี่ยปับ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 คือแบบ
为吾之威。
what แล้วก็สังเกตครับมันจะมี stack อยู่มุมอ่าขวาบนที่เป็นหลอดเลือดของบอสอ่ะ
盖世。
แล้วอยู่ใต้ด้านล่างอ่ะ
自然
เชี่ย
不言败。
คือมันจะมี stack ที่มันเป็นรูปดาบครับ รูปเอ้ยไม่ใช่รูปดาบรูป รูปฟันน่ะรูปรูปมือข่วนนะครับ คือมันจะเป็น stack ของตัวละครสายไอตัว โอ้โหดอกกระดูกวิญญาณเลยเหรอโชคดีจัดเลย เอ่อเป็นสายสายสร้าง damage เพิ่มเติมครับ มันจะเป็นรอยอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่านี่เป็นสายนี่ครับเห็นไหมนี่เป็นสายสร้าง damage เพิ่มเติมซึ่งสังเกตทุกครั้งที่ตัวของปู่กระบี่โจมตีอ่ะถ้าเรายังไม่มีวงแหวนที่สามเนี่ย มันจะไม่ stack damage นะแต่พอมีวงแหวนที่สามเข้ามาเนี่ยเป็นแมงป่องเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีตุ๊บตับตุ๊บตับมันจะมี stack เก็บครบหนึ่งร้อยมันสร้าง damage เพิ่มเติมตุ่มตุ่มตุ่มเพราะฉะนั้นโจมตีแล้วดาบลอยฟันอ่ะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเปิดเปิด ulti ยิงตับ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 สังเกตมันจะมีรูปปุ๊บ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 ขึ้นมาแล้วก็ damage เพิ่ม damage เพิ่ม damage เพิ่มเพราะฉะนั้นสามวงแหวนเนี่ยสำคัญมากสำหรับแบบตัวแบกแต่ว่าสี่วงแหวนเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่ม passive อะไรไงเออเพราะว่าสามวงแหวนเราเห็นแล้วแหละว่ามันทำอะไรได้ไงใช่ไหมเออแต่ว่าสี่วงแหวนเนี่ย น่าจะเป็น passive อะไรบางอย่างนะครับประมาณนี้แล้วก็ เอ่อตัวละครปัจจุบันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ อ่ามีครบทุกตัวแล้วตอนนี้มีปีปีตรงมีทุกตัวละครเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่าประมาณนี้ ครบเลย นะครับ ตัวละครทุกตัว ครบหมด อ่ะคือรอแต่แบบทำของทำของแล้วก็ปู่กระบี่ปตอนนี้ประมาณสองดาวแดงนะครับ อ่าตัวนี้หนึ่งดาวแดงอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยสามดาวแดงและถังซานค้อนสองดาวแดง อ่ะแล้วก็อาจารย์เอ้อหลงเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ยจะสี่ดาวแดงแล้ว ไอ้เหี้ยเปิดซ้ำอีก หนึ่งตัวสองตัวเดี๋ยวขึ้นสี่ดาวแดงแล้วนะครับ โหคือได้จานบ่อยเกินอ่ะเออแล้วก็ปู่กระบี่เนี่ยเหลือเปิดกาชาอีกสองวันมั้งนะครับก็จะได้ครบสามดาวแดงซึ่งสามดาวแดงเนี่ยจะปลดล็อกเอฟเฟกต์พิเศษสุดท้ายของแมงป่อง ห้าหมื่น ปี อ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นได้ ห้าหมื่น ปีแมงป่องมาแต่ว่าถ้าตัวละครยังไม่สามดาวแดงใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับประมาณนี้เออเพราะฉะนั้นบางตัวละครเนี่ยมันแค่แบบสองดาวแดงก็พอไงอย่างเช่นอาจารย์เอ้อหลงอย่างเงี้ยสองดาวแดงก็พอเอ้ยอู้สามดาวแดงเหมือนกันว่ะอ๋อแสดงว่าสายสองของแต่ละตัวเนี่ยคือจะปลดล็อกต้องสาม สาม สามดาวแดงแล้วก็พวกดันจง dungeon เนี่ยครับ เราต้องทำเนื้อเรื่องบทที่สามจบก่อนสังเกตอันนี้จะเป็นตัวละครธรรมดาใช่ไหมที่เป็นสายแบบเสือนกอ่างูแล้วก็ต้นไม้อันนี้เป็นสายแรกสายสองเนี่ยมันจะเป็นหน้าลิงปลดล็อกตอน quest บทที่สามนะครับก็จะมีตัวของอ่าแมงมุมใช่ไหมของสายควบคุม อ่าแมงป่องของสาย อ่า โจมตีหนักนะครับแล้วก็ด้วงของสายโจมตีว่องไวแล้วก็ตัวของกวางเนาะของสาย support นะครับและต้องบอกก่อนว่าไอตัวสายหนึ่ง มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถ้าจะมาเทียบกันเนาะแต่ว่าจะมาเก่งตอน late late ก็คือไอตัวนี้แหละแต่ว่าไอสายสองเนี่ยเชี่ยแต่ละตัวคือเฮี้ยจัดเลยครับพลังเยอะกว่าไม่เท่าไหร่หรอก skill มันมั่วซั่วเลย คือโหดมากตัวที่อ่อนสุดผมคิดว่าน่าจะเป็นกวางนอกนั้นนี่แต่ละตัวนี่ปวดหัวหายตัวพายุหมุนทั้ง map มุดดินเฮียอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดคือปวดหัวจัดอ่ะเออเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า ใครเจอก็มีร้องนะครับ หลักๆคือตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็อัปเกรดพวกตัวของเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนนะ อัปเกรด อ่ะปลดล็อก passive ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้อ่ะอันนี้เป็นตัวของดอกไม้เนาะดอกไม้อันนี้ตันนะครับบวก damage ตัน อันนี้ยังไม่ตันนะครับเหลืออีกหนึ่งดอกเนาะอันนี้ตันแล้วอันนี้อัพได้สองอ่ะทับสิบไปไหมสอง สอง สองอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าอัพตันก็ damage เวอร์เพราะฉะนั้นตัวที่ผมคิดว่าแนะนำเลยปั้นได้ยาวแล้วก็ เก่งอ่ะผมมองว่าปู่กระบี่นะอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมีดาวเยอะก็ได้แต่ว่าต้องปลดล็อกวงแหวนที่สามก่อนประมาณนี้อ่ะตัวแต่ละตัวอันนี้น้องดอกไม้นะครับอาจารย์เอ้อหลง ถังซานคอนไม่มีเลย <laughs> กีจัดคือแบบโอ้โหมึงเป็นตัวเติมอ่ะแต่ว่าไปลองทดสอบแล้วไม่ค่อยโหดนะครับ ประมาณนี้ เอ่อแล้วก็พวกวงแหวนก็จะประมาณนี้ครับวงแหวนอ่ะอันนี้ สองหมื่นห้าพัน ปี ห้าพัน อ่ะ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น สามพัน นะครับ ประมาณนี้ หนึ่งหมื่น นี่ประมาณนี้อันนี้ก็ หมื่น ซึ่งต้องบอกก่อนว่า หมื่น เนี่ย เอามาใช้กับ skill E ของตัวน้องกระถางธูปเนี่ยพอวาง skill เนี่ยเปลี่ยน ปุ๊บเนี่ยแล้วกดปุ๊บ คือมันจะมีการตั้งด้วย เออเห็นไหม skill E ครับ skill E เนี่ยต้องเป็นในส่วนตัวของแบบว่า หมื่น ปีมันถึงจะปลดล็อกตรงนี้นะก็คือเราอยู่เฉยๆเนี่ยมันจะปล่อยแบบ สแปมแบบว่ายามาให้เราเก็บเออเพราะฉะนั้นบางตัวละครอาจจะต้องหวังพึ่งดาวด้วยหวังพึ่งตัวของวงแหวนวิญญาณแบบหมื่นปี สองหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น นะครับแต่ ไอ ดี ผมอ่ะอย่างที่บอกผมดองไว้รอคุณพ่อถังห้าวตัวเดียวเลยกูอวยเก่งไม่เก่งไม่รู้อ่ะกูอวย <laughs> ในภาคแรกก็ไอ้ภาค สาม ดี ก็อวยนะครับภาคนี้ก็รอเหมือนกันแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมเล็งๆไว้เนี่ย คือปีปีตงผมไม่แน่ใจว่ามันเก่งหรือเปล่าตอนแรกแต่คุณเดียโบเปิดได้แล้วเอามาลองเล่นดูไม่ไหวครับคือคุณแม่แม่งแบบ คือสมกับเป็นสังฆราชจริงๆอ่ะแต่ว่าตัวของคุณแม่ ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นปัจจุบันซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันมันมีเป็นปาร์ตี้แต่ละปาร์ตี้นะ อย่างเช่นเราไปดูได้ว่าปัจจุบันมันแนะนำตัวไหนมาบ้างที่ทีมครบอย่างเช่นมังกรสายฟ้าอย่างเงี้ยมีตัวอะไรบ้าง เขามีให้ทดสอบครับว่าเอ้ยทีมนี้เก่งไหมส่วนตัวผมมองว่าเท่สุดคือมังกรสายฟ้าแล้วก็ ที่มีภาษีแล้วไม่จำเป็นต้องมีไอเทมเยอะแล้วเก่งจริงๆคือทีมไฟเผาเพราะว่าเป็นตัวละครที่หาได้ทั่วไปเลยก็คืออาจารย์เอ้อหลงเนี่ยผมได้มาแล้วอ้วนไฟก็ได้ใช่ไหมซึ่งอ้วนไฟอาจารย์เอ้อหลงเนี่ย แล้วก็อ่าอันนิ่งเนี่ยมันเปิดหาได้จากเติมเงินครั้งแรกอันนิ่งใช่ไหม เปิดกาชาก็มีโอกาสที่จะได้อ้วนไฟหรือว่าตัวของอ่าอาจารย์เอ้อหลงแล้วก็จะมีเติมเงินแล้วก็จะมีรับฟรีอ่ะเออแล้วก็ถ้าเราเล่นตัวนี้เสร็จครบเลเวลสามสิบสามเนี่ยมันจะให้เลือกฟรีไงเพราะฉะนั้น ทีมอ้วนไฟเนี่ยเล่นง่ายแล้วมันเก่งตรงที่อ้วนไฟมันปล่อยไฟเปลี่ยนไปอาจารย์เอ้อหลงรั่วฟึบแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโจมตีคือไอตัว ulti ของอ้วนไฟมันยังอยู่ไงมันสร้าง damage over time อ่ะเผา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 อ่ะผมก็เลยมองว่าปาร์ตี้เนี้ย อ้วนไฟเก่งทุกเกมอ่ะมันเก่งอ่ะผมผมกำลังลังเลอยู่ว่าถ้าผมจะเล่นมังกรสายฟ้าเนี่ยต้องบังคับปั้นสองดาวแดงพร้อมกับมีวงแหวน ห้าหมื่น ปีของสายเสือ กำลังลังเลอยู่ว่า ถ้าใจรักความเท่ไปตัวนี้แต่ถ้าเอาเก่งแล้วก็เล่นได้ชิวๆเนี่ย อ้วนไฟ แล้วก็รอไปเปิดกาชาเดียวถังห้าวผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันแล้วก็ทีมสาย ควบคุมนะครับนะก็คือจะมีถังซานเสียวอูนะครับไอตัวลูกบาศก์เนาะเอาไว้ขัง อันนิ่ง แล้วก็เลือดไหลนะครับก็จะเป็นตัวของเสียเย่ อ่าเบจมาศนะครับโฮเลน่าตัวของมานาศูนย์ไอตัวเปิดเพื่อนแล้วแบบดูดเลือดได้อะไรอย่างเงี้ยเน้นสับเร็วแต่ว่าตีไม่แรง <laughs> แล้วก็สุดท้ายเลยคือปู่กระบี่ซึ่งจะเป็นสายที่อย่างที่บอกคือสร้าง damage เพิ่มเติมกับศัตรู อ่ะอันนี้ปล่อยขังทำ damage ในวงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เปิด ulti แล้วถ้าสมมุติเราโจมตีมันจะปล่อยในส่วนตัวของ นกไปโจมตีศัตรูเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage เพราะฉะนั้นใช้ควบคู่กับไอตัวดาบของปู่บีอะที่แบบตีธรรมดาดาบวิ่งใช่ไหมถ้าศัตรูอยู่ในบ่อของไอตัวเนี้ย นกก็ออกมาโจมตีอีกรัวๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ในบ่ออยู่ในอ่า barrier ของไอตัวเนี้ย damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออเพราะฉะนั้นถ้า วันที่สิบสี่เนี่ยถ้าถามผมนะเลือกตัวฟรีผมว่าแม่งมาปู่บีอะ น่าจะง่ายสุดละประมาณนั้นอ่ะอันนี้คือเป็นปาร์ตี้ที่แบบเราสามารถดูได้ตามได้ที่มันเป็นตี้ไกด์ใช่ไหมแต่ปีปีตงเนี่ยลองเล่นดูแล้วเนี่ยมันเป็นสายควบคุมครับ คือ ทำไมปีปีตงทุกเกมเลยผมทำไมน้องไม่ค่อยเก่งเลยผมอวยนะอันนี้ตีธรรมดานะครับ
此战
ไปดูดิ
尽在掌握。
เท่จัดแต่ว่ามันเป็น skill ควบคุมเว้ยแล้วก็ skill E เนี่ย
计算之中。
ซึ่งแทนที่นางจะเอาไว้เล่นกับตี้พิษใช่ไหมกลายเป็นว่าเป็นตัวละครสายควบคุมอ่ะ เป็นเหมือนตัวแบบ อืม มันเอาไว้ควบคุมอะครับเอออารมณ์ประมาณ sup sup ซีซีอ่ะประมาณนั้นตัวละครสายพิษจริงๆเนี่ยจะเป็นปู่พิษ เพราะฉะนั้นผมมองว่าตี้พิษเนี่ยอาจจะขาดในอนาคตเนาะพวกหอกอสรพิษปักเป้าอะไรประมาณนี้ตัวพิษทั้งหลายอ่ะเพราะว่าปีปิตงนี่คือเล่นแบบไม่ ผมว่ามองว่าไม่ได้อ่ะ skill สังเกตมานานางใช้สองเองอ่ะเออเห็นปะ
我将支配你的行动。
มันเอามาควบคุมไว้อย่างเดียวครับแต่ว่าความเท่นี่คือแบบโอ้โห อย่างที่บอกสมจริงๆสังฆราชนะครับแล้วก็ dash โจมตีนี่คือฝัดโช เห็นไหมเออเท่อยู่แต่ว่าตัวละคร key หลักของพิษคือ คือปู่ครับปู่พิษปู่พิษอู้ปู่พิษดาวแดงปู่พิษหนึ่งดาวแดง จูจูชิงหนึ่งดาวแดงเชี่ยแป๊บๆนี่คือน่าจะเล่นได้ทุกตัวเลยครับถ้าสองดาวแดงนี่คือเล่นได้ทุกตัวเลยเออเหลือแค่ปั้นอ่ะปู่พิษนี่คือมันจะมี skill E ที่แบบวางบ่อทั้ง map เลย แบบใหญ่มากนะครับวางบ่อปึ้ง แบบแล้วก็เปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นได้ผมมองว่าปู่พิษเนี่ย น่าจะมาเล่นทีม ซี ซี เนี่ยกับตัวของอ้วนไฟได้นะถ้าเราต้องการไฟเผาติดพิษอ่ะเพราะว่าอ้วนไฟ ulti สร้างอุกกาบาตแล้วก็เผาศัตรูใช่ไหม แล้วก็ปู่พิษ skill E สร้างบ่อพิษ burn ศัตรูอีกไอ้เหี้ย คือคือผมกำลังคิดว่าเออตี้สถานะผิดปกติตอนเนี้ย น่าจะเป็นอ้วนไฟปู่พิษแล้วก็ หัวอู่นะครับประมาณนั้นเพราะว่าอาจารย์เอ้อหลงเนี่ยไม่เล่นก็ได้นะนางมีดีแค่ตอนที่แบบเปลี่ยนตัว อ่าเปลี่ยนเป็นอาจารย์เอ้อหลงอย่างเงี้ยมันจะมีมังกรมารวบถ้าเล่นเป็นปาร์ตี้ไฟเผาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นตัวตีเดี่ยวๆเนี่ยนางก็เก่งอยู่นั่นแหละ แต่ผมมองว่ามันเอาไว้รวบอย่างเดียวอะเป็น passive ที่แบบเออเริ่มต้นมาเรากด
踏影而行。
skill แล้วมันรวบมังกรหมุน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 อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ใครจะแบบ จัดสรรเอาแล้วกันนะครับอันนี้ แล้วแต่เลยแต่ว่าปัจจุบันก็ปูบีก็เก่งตัวเดียวอ้วนไฟก็เก่ง เออและเป็นตัวที่เก่งแบบเหมือนถังซาน สาม ดี เลยอะแล้วแม่ง เกมถังซานทุกเกมเลยแม่งอวยปูบีจัดถังซานภาคที่มันเป็น turn-based อีกตัวนึงอะ ปูบีก็เก่งชิบหาย <laughs> เพราะฉะนั้นโอ้โหแม่งมี the movie ของตัวเองอีกเออ วิถีกระบี่เฉินซินอะไรจะอวยกันขนาดนั้นเหลือเชื่อนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นก็ อีกแค่ไม่กี่วันนะครับถ้าถามผมนะรออีกประมาณ สี่วันน่ะ เออเพราะว่าเกมเปิดสามวันใช่ไหมอีกสี่วันมันจะครบเจ็ดวันรอดูว่าจะมีตู้เข้ามาไหมเพราะว่าใบกาชาพิเศษมันมาแล้วไง เอออาจจะรอเจ็ดวันถ้าไม่ใช่เจ็ดวันก็แสดงว่าตัวใหม่ทุกๆสิบสี่วันอ่าโดยปกติก็เจ็ดวันสิบสี่วันตัวใหม่เข้ามาก็รอลุ้นนะครับว่าจะเป็นตัวไหนส่วนตัวผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นถังห้าวนะเพราะว่า ช่วงแรกๆถังห้าวก็เข้ามาเลยแต่ว่าไม่แน่ใจว่า ตัวไหนยังไม่ได้เข้ามาบ้างอ๋อ มีอีกหนึ่งตัวมู่ไปมีโอกาสเป็นมู่ไปเหมือนกันเพราะว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เนี่ย ขาดแม่งตัวเดียวมั้งขาดมู่ไปเออน่าจะน่าจะน่าจะมีโอกาสเป็นมู่ไปครับแต่ว่า ระบบปัจจุบันเนี่ยผมอยากให้มี ประสานวิญญาณยุทธอ่ะเออน่าจะดีพอสมควรเลยเนาะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็พลังของคุณเดียโบเนี่ยมันมันไปเวอร์แล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวขอดูอันดับหน่อยนะครับอ่ะอันดับหนึ่งคุณเดียโบครับอ่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันอันดับสอง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแล้วก็พลังโดยรวมทั้งทีมเนี่ยอันนี้คือทั้งทีมเลยนะพลังที่เยอะที่สุดก็หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน อ่ะประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าโนหนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้ามีตัวใหม่เพิ่มเติมหรือว่าของอะไรที่แบบมันต้องเติมหรือว่าตู้เลทเนี่ยดูทรงไม่พ้นแน่นอนน่าจะต้องมาเปิดกาชาเพิ่มนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันแล้วก็คุณเดโบแอบถามทีมงานแล้วนะครับว่าเฮ้ยจะมี guild war ไหมนะครับปัจจุบันทีมงานบอกว่ายังไม่มีแผนที่จะทำ guild war แต่ว่านะ ผมขอให้คุณเดโบลองถามเขาหน่อยว่ามีแผนที่จะอัพภาษาไทยไหม
我为众生的命运而战。
เขาบอกว่ามีแผนที่จะอัพภาษาไทยนะเออเพราะว่าตอนพิมพ์กันอ่ะใช้ เอ ไอ แปลภาษาจากจีนมาเป็นไทยไงเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยสังเกตว่าหลายๆเกมเนี่ยที่เปิดในจีนเนี่ยก็มีภาษาไทยแล้วเพราะว่ามันใช้ เอ ไอ แปลง่ายอ่ะเอาง่ายๆเออเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแป๊บๆอาจจะมีภาษาไทยได้เพราะว่าคนไทยเล่นเยอะเหมือนกันนะเออก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมอาจจะหาบอสตึงๆมาโชว์ ตัวละครอีกทีนึงแล้วกันว่าตัวของคุณเดียโบมันตึงแค่ไหน แต่ว่าจากการที่เราดูตีบอสเมื่อกี้ก็ชุดเดียวหายนะครับ ชุดเดียวหายเลย แต่ว่าตีบอส World เนี่ย เมื่อวานเนี่ยทำ damage ได้ประมาณสองล้านห้านะ กับบอส World ตัวนี้ นะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะคนเดียวนี่คือ ตีบอสตายเลย เพราะว่าอันดับสองทำ damage ประมาณสี่แสน เออคนเดียวโบคนเดียวคือสองล้านห้าปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่าทำได้เท่าไหร่แล้ว เพราะว่าตอนที่ผมลงให้คุณเดียโบเมื่อวานไม่ได้เล่นเนาะ ยังไม่มีวงแหวนที่สามนะ เออวันนี้วงแหวนที่สามเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ลอง test เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอ test พรุ่งนี้แล้วกันกับตัวแบบ ที่มันเป็นบอส World นะครับ ลองดูสักรอบว่าเฮ้ย damage จะสร้างได้ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าปูบีมัน ผมมองว่า stack damage มันค่อนข้างแรงนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเผื่อใครแบบรู้สึกว่า เฮ้ย เปิดกาชาหายากไหมปู่กระบี่โคตรยากครับ โอกาสออกแม่งยากมาก แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ เรามี ฟรี เอ่อ วันที่สิบสี่มั้ง อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีกาชาฟรีอ่านี่ครับ นี่สิบสี่วัน login นะครับ เลือกปู่บีได้ ตัวละครตัวเดียวในเกมที่ไม่สามารถเลือกได้คือปีปีตง ซึ่งลอง test แล้วไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจ มีปูบีให้เลือก แนะนำว่าควรเลือกปูบี ผมก็จะเลือกเหมือนกันนะครับ หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ปีปีตงหาได้จากไหนก็จะมีพวกแบบตัวของ เอ่อเติมเงินสะสมนะครับ เติมเงินสะสม มันจะสามารถเลือก ตัวของปีปีตงได้ คุณเดียโบเติมหมดแล้วมันน่าจะหายแล้วมั้ง เอ่อ อ่าน่าจะหายแล้วครับ มันจะเป็นกล่องเลือกเลือกปู่กระบี่ได้เลือกปีปีตงได้เนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็ ไอ ดี ผมเนี่ยผมเน้นว่าเล่นยาวๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีงบประมาณหรือว่าใบกาชาเปิดเยอะเท่า ไอ ดี คุณเดียโบไง ตัวละครแบบถ้าใครเคยเล่นเกมถังซาน สาม ดี มาผมแนะนำว่า ดองใบกาชารอตัวละครที่มันมีตู้ rate อะคุ้มกว่านะครับ ยกเว้นมันจะเป็นกาชาพิเศษอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิด ตู้กาชาพิเศษของถังซาน สาม ดี เนี่ยจะมีแค่ถังซานอาวุธลับมั้ง เออถ้าในตัวนั้นนะ นอกนั้นก็ใบกาชาธรรมดาหมดไง ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวกูดองใบกาชาก็ได้ เก้าสิบ ใบแล้ว เดี๋ยวกว่าตู้ rate จะมาก็อาจจะมีสักประมาณ สองร้อย ใบ เพราะว่าผมเหลือเพชรไว้ซื้อใบกาชาเพิ่มอยู่นะ มันจะมีแพ็กเกจใช้เพชรซื้ออีกประมาณ ห้า แพ็คอ่ะ ผมดองไว้รอทีเดียว ถ้าสมมติมันมาปุ๊บ มันใช้ใบกาชาธรรมดาว่ะ แล้วเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าผมอยากเล่นแล้วกัน ผมรอถังห้าวอย่างเดียวอ่ะ เอาแบบตู้คุณพ่อมากูเอาสุดเลยอ่ะ อะไรประมาณนั้นเนาะ คือเน้นทำตัวเดียวให้มันจบๆไปดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้มีงบประมาณทำเยอะเนาะ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ